สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกสุขทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านในทุกวันศุกร์ สุขทุกศุกร์ในตอนนี้ขอนำเสนอเรื่อง ทุกชีวิตมีค่าเท่าเทียมกัน มีเจ้าของร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงแห่งหนึ่ง ใกล้ห้างสรรพสินค้า ในวันนี้เขาแขวนป้ายขนาด A4 ไว้ที่ประตูร้าน ที่อ่านได้ว่า วันนี้มีลูกสุนัขขาย ป้ายนี้ดึงดูดความสนใจของเด็กชายตัวน้อยคนหนึ่ง เด็กชายตัวน้อยคนนี้จึงตัดสินใจเดินเข้าไปในร้าน และมองเห็นลูกสุนัขพันธุ์บางแก้ว5 ตัวนอนก่ายกันไปก่ายกันมาในกรงเล็กๆ เด็กชายตัวน้อยถามเจ้าของร้านว่า ลูกสุนัขที่คุณขายราคาตัวเท่าไหร่กันครับ เจ้าของร้านตอบเด็กชายตัวน้อยไปว่า มีราคาตั้งแต่ 3,000 ถึง 5,000 บาทเลยหนู เด็กน้อยเอามือล้วงกระเป๋ากางเกง แล้วนำเงินออกมา แม่ให้เงินผมมามีอยู่500 บาทครับ มันคงไม่พอ ถ้างั้นผมขอแค่ดูมันได้ไหมครับ เจ้าของร้านยิ้มและอนุญาตให้เด็กน้อยดูลูกสุนัขของเขาได้ เมื่อเด็กน้อยเข้าไปดูลูกสุนัขที่อยู่ในกรง พวกมันก็ตื่นและวิ่งมาหา แต่ละตัวน่ารักตุ้ยนุ้ย น่าเอาไปเลี้ยงสักตัว ขณะที่ลูกสุนัขแต่ละตัวมารุมล้อมกันอยู่นั้น ก็ปรากฏลูกสุนัขอีกตัวหนึ่ง ที่อยู่รั้งท้าย มันเดินกระเพกกระเพกดูท่าทางไม่ค่อยดีนัก เจ้าตัวนี้มันเป็นอะไรเหรอครับ เด็กน้อยถามเจ้าของร้านด้วยความสงสัย เจ้าตัวนั้นมันเป็นอะไร ก็ตอนที่มันเกิดมาน่ะฉันเอาให้สัตวแพทย์ดูอาการ พบว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับสะโพกน่ะ พูดง่ายๆก็คือมันพิการมาตั้งแต่เกิดน่ะนะ มันจะพิการและเดินแบบนี้ตลอดชีวิตน่ะหนู เมื่อได้ยินดังนั้นเด็กน้อยกลับตื่นเต้น ผมอยากได้ตัวนี้ครับ เจ้าของร้านทำหน้างงๆ แล้วตอบกลับไปว่า ถ้าหนูอยากได้ตัวนี้ฉันให้ฟรีเลยแล้วกันไม่คิดเงินน่ะ ผมต้องการจ่ายเงินเพื่อซื้อมัน เด็กน้อยตอบด้วยเสียงที่จริงจัง ผมจะจ่ายให้กับคุณ ตัวนี้มันก็มีค่ามีราคาเท่ากับตัวอื่นๆ แต่ตอนนี้ผมมี500 บาท ผมจะทยอยจ่ายให้คุณเดือนละ500ทุกเดือนจนครบ 5,000 บาท เจ้าของร้านทำหน้างุนงงหนักไปกว่าเดิม ในความเอาจริงเอาจังของเด็กคนนี้ แล้วเขาก็ตัดสินใจตอบกลับไปว่า หนู หนูไม่ต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อมันหรอก มันไม่คุ้มเลยนะ มันพิการ มันไม่สามารถวิ่งเล่นกระโดดเล่นได้เหมือนตัวอื่น แต่เอาเถอะ ถ้าหนูอยากได้ ฉันให้ไปเลย ฉันให้ฟรีนะ เด็กน้อยทำหน้าไม่พอใจเจ้าของร้าน เขาจึงก้มลงไปถลกกางเกงสีแดงของเขาขึ้นมา เพื่อให้เจ้าของร้านได้มองเห็นขาของเขาได้ เจ้าของร้านก้มลงมองที่ขาของเด็กน้อย จึงเห็นว่าขาทั้งสองข้างนั้นเป็นขาเทียม เด็กน้อยคนนี้พิการ เจ้าของร้านหน้าถอดสี หน้าซีดเผือก เขาคิดในใจว่า โอ้ย งานเข้าแล้วเรา เด็กน้อยกล่าวกับเจ้าของร้านว่า ผมก็วิ่ง ก็กระโดดไม่ได้เหมือนกัน และลูกสุนัขตัวนี้คงต้องการใครสักคนหนึ่ง ที่เข้าใจชีวิตของมันเรื่องราวในตอนนี้บอกกับเราว่า หากเราได้เกิดมาและมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะอย่างไร หนึ่งชีวิตของเรานี้ก็มีคุณค่าและมีความหมายเสมอ